โรงเรียนบ้านนาบอน ตำบลนาบอน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาบอน นายสิติชัยวันตโพ คณะครู และบุคลากรโรงเรียนบ้านนาบอน จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน นักเรียน จำนวน สี่ร้อยห้าสิบห้า คน โครงการจัดการขยะโรงเรียนบ้านนาบอน หลักการและเหตุผล ขยะเป็นปัญหาสำคัญอีกปัญหาหนึ่งของโรงเรียน เพราะปริมาณขยะที่เกิดขึ้นมากมายทุกวัน และส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของนักเรียน สาเหตุเกิดจากการแยกประเภทของขยะที่ไม่ถูกต้อง ทำให้มีขยะตกค้าง ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสภาพความเป็นอยู่ในโรงเรียน เช่น บริเวณอาคารเรียนสกปรก ส่งกลิ่นเหม็นรบกวน และแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ และพาหนะนำโรคต่างๆ เช่น หนู แมลงวัน แมลงหวี่ และในบางครั้งมีการเผาขยะในบริเวณโรงเรียน ส่งผลกระทบในด้านสุขภาพของนักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียน เช่น โรคทางเดินหายใจ หอบหืด ตลอดจนชุมชนที่มีบ้านเรือนอยู่บริเวณใกล้เคียง เพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาขยะอย่างยั่งยืน และเป็นรูปธรรม ต้องอาศัยกระบวนการการสร้างการเรียนรู้ และมีส่วนร่วม และสามารถแก้ไขปัญหาขยะในโรงเรียน ดังนั้น โรงเรียนบ้านนาบอน จึงเห็นความสำคัญของการสร้างจิตสำนึก ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเยาวชนในโรงเรียน ให้เห็นความสำคัญของการคัดแยกขยะ การสร้างสุขภาวะที่ดี ให้เกิดขึ้นในโรงเรียน เพื่อป้องกันการเกิดโรคต่างๆ ที่เกิดจากปัญหาปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้น ขยะที่สกปรก ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนการเรียนการสอน ส่งผลต่อสุขภาพ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคต่างๆ โดยได้จัดทำโครงการ จัดการขยะโรงเรียนบ้านนาบอน เพื่อเสริมสร้างสุขภาพอนามัย นักเรียนให้สมบูรณ์ แข็งแรง และก่อให้เกิดประโยชน์อันมหาศาลต่อสังคม และประเทศชาติต่อไป และสามารถเชื่อมโยงไปยังชุมชนใกล้เคียงในการจัดการขยะได้อีกด้วย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรของโรงเรียน มีความรู้เรื่องปัญหาขยะที่ส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของนักเรียน และการคัดแยก การกำจัดขยะที่ถูกวิธี สอง เพื่อสร้างจิตสำนึก สร้างพฤติกรรมของนักเรียนในโรงเรียน ให้เห็นความสำคัญของการลด การคัดแยก การกำจัดขยะ สาม เพื่อให้การบริหารจัดการขยะในโรงเรียน มีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดปริมาณของขยะ ป้องกันการเกิดโรคต่างๆ ที่มาจากขยะ เป้าหมาย หนึ่ง นักเรียน ครู และบุคลากรของโรงเรียน มีความรู้เรื่องปัญหาขยะ ที่ส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของนักเรียน และการป้องกันโรคที่เกิดจากปัญหาขยะ การลด การคัดแยก การกำจัดขยะที่ถูกวิธี สอง นักเรียน ครู และบุคลากรของโรงเรียน เห็นความสำคัญของการลด การคัดแยก การกำจัดขยะ และเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ดีขึ้น สาม เกิดการบริหารจัดการขยะในโรงเรียน มีประสิทธิภาพ และลดปริมาณขยะ ป้องกันการเกิดโรคต่างๆ ที่มาจากขยะ ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ นักเรียน ครู และบุคลากรของโรงเรียน มีความรู้ เรื่องปัญหาขยะที่ส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของนักเรียน และการคัดแยก การกำจัดขยะที่ถูกวิธี เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบ เชิงคุณภาพ นักเรียน ครู และบุคลากรของโรงเรียน เห็นความสำคัญของการลด การคัดแยก การกำจัดขยะ และเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทิศทางที่ดีขึ้น ปริมาณขยะในโรงเรียนลดลง และมีการแยกขยะที่ถูกประเภท และกำจัดขยะเปียกได้ถูกวิธี